สองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิภาวรรณ ชัยโส เลขที่ ยี่สิบสอง
ดิฉันชื่อนางสาวณัชชา พรหมมี เลขที่สามสิบ
กับผมชื่อนายชยรัตน์ แก้วสว่าง เลขที่สอง
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานลิปมันกลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ
ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากเราอยากจะศึกษาการทำลิปมันกลิ่นสตรอเบอรี่ เหตุผลที่ทำลิปมัน เพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องปากแห้งแตกจึงอยากทำลิปมันที่มีกลิ่นสตรอเบอรี่ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาการทำลิปมันกลิ่นสตรอเบอรี่ สอง เพื่อเปรียบเทียบคุณภาพของลิปมันกลิ่นสตรอเบอรี่และลิปมันทั่วไป
ขอบเขตโครงงาน ตัวแปรต้น สูตรในการทำลิปมัน ตัวแปรตาม ความพึงพอใจของผู้ใช้ลิปมันกลิ่นสตรอเบอรี่ ตัวแปรครอบคลุม ปริมาณของส่วนผสมและวันหมดอายุ ประชากร นักเรียนชั้น ม ห้าทับสาม กลุ่มตัวอย่าง นักเรียนชั้น ม ห้าทับสาม จำนวน ยี่สิบ คน
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ได้เรียนรู้การทำลิปมัน ทำง่าย สามารถทำขายได้ หารายได้เสริม ลดรายจ่ายได้มากขึ้น
ลิปมันกลิ่นสตรอเบอรี่ ราคาขายอยู่ที่ ยี่สิบ บาทค่ะ อุปกรณ์ หนึ่ง ถ้วย สอง ช้อน สาม น้ำมันมะพร้าว สี่ ตลับใส่ลิปมัน ห้า ไข่ผึ้ง หก กลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ ขั้นตอนการทำ หนึ่ง ตัดไข่ผึ้งให้มีขนาดเล็กลงและพักเอาไว้ก่อน สอง นำน้ำมันมะพร้าวใส่ถ้วยที่เตรียมไว้ สาม นำไข่ผึ้งใส่ลงไปในถ้วยที่มีน้ำมันมะพร้าว สี่ นำถ้วยที่ใส่ไข่ผึ้งและน้ำมันมะพร้าวไปละลาย ห้า เมื่อละลายเสร็จแล้วให้นำมาพักไว้ สามสิบ วินาที แล้วนำกลิ่นสตรอเบอรี่ใส่ลงไปพอประมาณแล้วคนให้เข้ากัน หก นำส่วนผสมที่ทำไว้ใส่ลงในตลับให้พอประมาณแล้วนำไปพักทิ้งไว้จนเซ็ตตัว ผลสรุปการเก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่าง สรุปข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่าง นักเรียนชั้น ม ห้าทับสาม จำนวน ยี่สิบ คน เฉลี่ยออกมาได้ สี่จุดสามสาม ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากค่ะ ถอดบทเรียน หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ความรู้ หนึ่ง ขั้นตอนในการทำลิปมัน สอง ส่วนผสมในการทำลิปมัน สาม อุปกรณ์ในการทำลิปมัน สี่ ระยะเวลาในการรอไข่ผึ้งละลายและแข็งตัว คุณธรรม หนึ่ง ความซื่อสัตย์ต่อการบรรจุลงตลับ สอง ความอดทนในการรอให้ไข่ผึ้งละลายและแข็งตัว สาม ใฝ่เรียนรู้นำความรู้ที่มีมาใช้ พอประมาณ หนึ่ง วัยที่เหมาะสม สอง ระยะเวลาในการทำ สาม วัตถุดิบหาง่าย มีเหตุผล หนึ่ง นำองค์ความรู้มาทำชิ้นงานในรูปแบบที่เราสนใจ สอง สร้างอาชีพระหว่างเรียน มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี หนึ่ง การเตรียมอุปกรณ์ สอง การเตรียมวัตถุดิบ สาม ทักษะในการทำ สมดุลและพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในสี่มิติ ด้านวัตถุ หนึ่ง สร้างรายได้ สอง ลดรายจ่าย ด้านสังคม หนึ่ง สร้างความสามัคคี สอง นำองค์ความรู้ไปเผยแพร่ สาม มีความปลอดภัยในการใช้ วัฒนธรรม ลดค่าใช้จ่ายในการซื้อเครื่องสำอาง สิ่งแวดล้อม วัสดุจากธรรมชาติ คือไข่ผึ้ง